เมื่อโฉนดที่ดินถูกเจ้าหนี้ยึดไว้ทำยังไงถึงจะได้คืนวันดีคืนดีพ่อแม่เสียชีวิตลง ลูกเต้าอยากจะนำที่ดินมาแบ่งปันกันไปตามหาไปค้นหาปรากฏว่าใบโฉนดดันไปอยู่กับเจ้าหนี้เงินกู้เฮ้ยพี่น้องแอบเอาไปกู้เอาไปค้ำ นะพ่อแม่ที่ตายไว้ดันไปทำภาระผูกพันในที่ดินไว้ ทำยังไงถึงจะได้คืนหลายคนก็มีความคิดบอกเฮ้ยเมื่อโฉนดหายกูไปแจ้งหายซะเลยไปออกใบใหม่ตรงนี้เป็นความคิดที่ผิดนะครับการที่เราทราบอยู่ว่าพ่อแม่เอาไปกู้ยืมไปค้ำประกันหรือพี่น้องเราเอาไปให้เจ้าหนี้ยึดถือไว้คุณดันไปแจ้งหายเพื่อนำใบแจ้งความไปออกโฉนดใบใหม่จะถือว่าเป็นการแจ้งความเท็จมีโทษจำคุก แล้วต้องทำยังไงพี่อานนท์ถึงจะได้คืน ในการที่จะได้คืนนะฮะโดยปกติเราจะต้องฟ้องไปยังเจ้าหนี้เพื่อที่จะให้เจ้าหนี้ส่งมอบโฉนดคืน หากกรณีไม่ส่งมอบด้วยประการใดๆให้ศาลมีคำสั่งทำลายโฉนดใบนั้นและให้เจ้าพนักงานที่ดินออกใบแทนนะฮะไม่ใช่ว่าไปแจ้งหายแล้วไปออกใบแทนไม่ได้จะถือว่ามีความผิด แล้วแบบไหนจะได้คืนแบบไหนจะไม่ได้คืนมีข้อกฎหมายกำหนดไว้เราต้องมาดูเรื่องนี้ให้ดีนะฮะในการต่อสู้ที่จะให้ได้คืนมันต้องมีหลักมีเกณฑ์ ซึ่งในการยึดหน่วงของเจ้าหนี้นะครับโดยปกติจะใช้อำนาจตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 241 ผู้ใดยึดถือทรัพย์ของผู้อื่นไว้และ มีหนี้อันเป็นคุณประโยชน์เกี่ยวด้วยทรัพย์สิทธิ์ ซึ่งยึดถือและครอบครองนั้นไว้นะครับท่านว่าผู้นั้นมีสิทธิ์ยึดหน่วงทรัพย์ไว้ได้จนกว่าจะได้รับการชำระหนี้ ที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์หนี้นั้น นั่นก็หมายความว่ากรณีว่าเจ้าหนี้มีการยึดโฉนดไว้ก็คือเป็นการยึดทรัพย์สินของผู้อื่นซึ่งมีหนี้อันเป็นคุณประโยชน์เกี่ยวด้วยทรัพย์นั้น นะฮะหนี้เป็นคุณประโยชน์เกี่ยวด้วยทรัพย์คืออะไร ส่วนมากก็จะเป็นประเภทว่าบอกเฮ้ยเอารถไปซ่อมนะฮะไม่จ่ายค่าซ่อมก็มีสิทธิ์ยึดหน่วงไว้สร้างบ้านไม่ยอมที่จะจ่ายค่าสร้างนะฮะก็ถือว่าเป็นหนี้ซึ่งเป็นคุณเกี่ยวด้วยทรัพย์นั้น แต่การกู้ยืมเงินไม่ใช่หนี้เกี่ยวด้วยทรัพย์นะฮะดูดีๆส่วนการจำนำจำนองก็ถือว่าหนี้เป็นคุณเกี่ยวด้วยทรัพย์ แล้วแบบไหนจะฟ้องได้ไม่ได้การยึดหน่วงทรัพย์นะฮะโดยปกติมันจะต้องมีหนี้ประธานจะเป็นประเภทหนี้กู้ยืมหนี้สร้างบ้านหนี้ซ่อมรถหรือหนี้อะไรก็แล้วแต่จึงจะเกิดสิทธิ์ในการยึดหน่วงตาม ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 241 แต่กรณีว่าหนี้ประธานขาดอายุความหนี้ประธานบังคับไม่ได้หรือหนี้ประธานเนี่ยไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ย เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะยึดนะฮะแบบไหน กรณีว่ากู้ยืมเงินนะฮะแต่กรณีว่าไม่ได้ทำเป็นหนังสือฟ้องร้องไม่ได้ก็ไม่มีสิทธิ์ยึดหนี้ที่เป็นคุณเกี่ยวด้วยทรัพย์ตรงนั้นนะฮะก็ไม่สามารถที่จะยึดครองโฉนดเราได้ แต่การที่ว่าบอกเฮ้ยเจ้าของทรัพย์เอาไปกู้ยืมเงินแล้วมอบให้เขายึดถือไว้ ตรงนี้จะถือว่าไม่ใช่สิทธิ์เกี่ยวด้วยทรัพย์นะฮะไม่ได้หนี้อันเป็นคุณประโยชน์เกี่ยวด้วยทรัพย์โดยตรงแต่คุณไปยินยอม เขาเรียกว่าเป็นบุคคลสิทธิ์ ถ้าเจ้าของโฉนดไปมอบไว้นะฮะเขาก็มีสิทธิ์ยึดเพราะคุณมอบให้เขานี่ หรือกรณีว่าบอกให้เป็นมรดกพ่อแม่นะฮะพ่อแม่เสียชีวิตแล้วทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดกคนใดคนหนึ่งนะแอบเอาไปค้ำประกันเงินกู้ เจ้าหนี้ก็มีสิทธิ์ยึดในส่วนของคนที่เอาไปค้ำประกันเงินกู้นั่นเองนะฮะเขาเรียกว่าเป็นบุคคลสิทธิ์เพราะคุณมอบให้เขาแล้วคุณจะไปทวงคืนโดยฝ่าฝืนข้อตกลงไม่ได้ แต่กรณีว่าหนี้ซึ่งขาดอายุความนะฮะเป็นหนี้ประธานที่ไม่สมบูรณ์กฎหมายก็จะถือว่าไม่สามารถที่จะยึดหน่วงโดยอาศัยหนี้ประธานตรงนั้นได้ นะครับตามแนวฎีกาที่ 3874/2549 หนี้กู้ยืมเงินซึ่งไม่ได้ทำเป็นหนังสือยึดไม่ได้หนี้กู้ยืมซึ่งขาดอายุความยึดไม่ได้นะฮะหรือกรณีว่า หนี้ขาดอายุความจะมีฎีกาอ้างอิงที่ 229/2522 ไม่สามารถที่จะยึดถือโฉนดไว้ได้ หรือกรณีว่า พ่อแม่นะฮะเอาใบโฉนดไปค้ำประกันไว้ ต่อมาปรากฏว่าพ่อแม่เสียชีวิตลูกมีสิทธิ์ที่จะฟ้องเรียกนะฮะเพราะว่าอย่าลืมว่าคนที่มอบไว้ให้เสียชีวิตแล้วมันจึงตกเป็นมรดกมรดกคือทายาทมีสิทธิ์ที่จะได้รับ ในเมื่อ การกู้ยืมเงินโดยมอบโฉนดเป็นเพียงบุคคลสิทธิ์นะฮะลูกสามารถฟ้องเรียกคืนได้นะฮะตรงนี้มีฎีกายืนยันเลย เป็นฎีกาที่ 6121/2559 จำเลยครอบครองโฉนดที่ดินพิพาทโดยผู้ตายซึ่งเป็นลูกหนี้เงินกู้มอบให้ยึดถือไว้เป็นประโยชน์เป็นประกันหนี้เงินกู้จนกว่าจำเลยจะได้รับชำระหนี้คืนโดยอาศัยข้อตกลงในสัญญากู้ยืมเงินนั้นหนี้ที่จำเลยมีเป็นเพียงหนี้เงินกู้ที่จำเลยจะได้รับคืน หาได้เป็นคุณจำเลยเกี่ยวด้วยโฉนดที่ดินนั้นไม่จำเลยไม่มีสิทธิ์ยึดหน่วงโฉนดที่ดินพิพาทไว้ตามประมวลแพ่งและพาณิชย์มาตรา 241 ศาลมองดูว่าหนี้อันเป็นคุณประโยชน์เกี่ยวด้วยทรัพย์นะฮะ จะเป็นประเภทซ่อมรถสร้างบ้านแต่หนี้กู้ยืมคุณก็ต้องฟ้องเรียกเงินกู้ไม่ใช่คุณจะไปยึดโฉนดไว้เจ้าหนี้อาจจะมาฟ้องกองมรดกเพื่อที่จะขอยึดทรัพย์ตรงนี้ได้แต่จะยึดใบโฉนดไว้ไม่มีสิทธิ์นะฮะต่อไปบรรดาที่ลูกๆพ่อแม่เสียชีวิตไปตามสืบค้นสืบเจอว่าใบโฉนดไม่อยู่เจ้าหนี้ยึดถือไว้ตรงนี้ก็แนะนำให้ไปใช้สิทธิ์ทางศาลฟ้องร้องเรียกโฉนดกลับคืนมานะฮะต่อไปจะได้นำไปแบ่งปันไปนำไปใช้สอยได้ตามกฎหมายต่อไปแต่อย่าไปแจ้งหายเด็ดขาด